อาปื้อถ่ายอันอาปื้อโทรมา
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับส่องสาวหนิงบ้านนาคือ
ปื้อโทรมา
กับพักไปก่อน
เก่าเนาะ วันนี้ก็มาหลินน้ำเอื้อยน้ำบ่าวบอยมากับซุม
สามีเบิ่งทรงผมคอยหน่อยติโอ้ยีเสียดายผมอยู่ดีเนี่ย
เอื้อยนาตาล แล้วก็ สาวยังก่อนนี่ขอลืม
ไปเขาเบิ้ง
ชุปนี
เออสาวสุปานีกับเอื้อยนาตาลีแล้วก็
อ่ะถือ
แต่ยังถ่าย
แฟนเราเนาะ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ สบายดี
ไปเด้พี่น้อง
สาวสุปานีกับแฟนเพิ่นเนาะ มาเล่นเฮือนบ่าวบอย
สวัสดีค่ะ
โอเคนั่นแหละถ่ายรูปมาเด้อ
อันนั้นบ่าวบอยเนาะนอนอยู่เปลพุ
เห็นแล้ว
ได้ทั้งหน้าแล้ว
ไปทางหน้าเนาะ
ถ่ายไปทางหน้าถ่ายทางหน้าถ่ายเต็มเต็ม
เปิดหน้ามันออกมาได้ยังถ่ายพอไม่สิไปถ่ายแต่หัวมัน
เปิด
นี่เฮือนเราเนาะ
ทำใด
เบาะ
เปิดหน้าออกมา
ยังบ่เคยเห็นจักเถื่อเนาะมาครั้งแรกเนาะ
เปิดปื้อ
คือออกมาแล้วก็ถ่ายเอา
พี่น้อง
อืม
เพิ่นกำลังตกแต่งบ้านอยู่เนาะ
เออเบอร์สอง ที่แม่สัตว์ลืมยังวะ
ทาสีบ้านใหม่
ลืมไปเลย
ลืมลืมปื้มบัญชี
ลืมปึ้ม
เฮือนเพิ่นหลังบักใหญ่เนาะ
บัญชีธนาคาร
ปึ้มเลขบัญชี มันบ่อยู่ เฮ็ดเป็นดุยอ่ะ
ไม่ใช่เลย
นั่งก่อนจ้ะ
งู
โอ้ยมาตัวกัน
แม่คน โอ้ย
มาทำการเคยเห็นในการต้น
เออ
บ่แม่น
มากันแกล้งกันมีควายนำได้เฮือนเพิ่นพี่น้องควายสองตัวบ่
ถุงแนวอันขอซิได้ละ
เบิ้ง
อันนั้นได้อาชีพหยัง
ที่โย
เจ๊จะถ่ายคลิปอยู่ปะ
เออ ว่า
บ่แม่นหยังได้คนยันงู
อาหารเที่ยงเพิ่นตำมะฮุงเนาะ
งูหยัง
เฮ้ยแล้ว
เป็นยังไงครับ
งูเห่าว่าซั่น
งูเห่างูเห่าหัวเข่า เออถ่ายแล้วเจ้าที่ถ่ายทำมาจากบ้านลืมแล้ว
ไม่ใช่บอส
เดี๋ยวสิพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศในข้างเฮือนบ่าว บอยเนาะพี่น้อง มาน้ำเอื้อนาตาลีกับ กับจักเอื้ออย่างเนาะลืมละ เพิ่นเป็นซุปานีเนาะ น้องควายแมบได้นี่ บรรยากาศเฮือนเราดีเด้อพี่น้องห่มไม้หลายเย็น มีเป็ดมีควายเนาะอยู่ในบริเวณเฮือนเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งควายเนาะพี่น้องควายโบราณเนาะ เพิ่นว่าควายแต่สมัย พ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นแหละ เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะสืบทอดมา ข้างเฮือนเพิ่นกา มีกอหน่อหมอกหน่อไม้เป็นธรรมชาติอีหลีเด้ เดินแล้วกว้างเนาะ นี่นะควายกับควายโบราณพี่น้อง ควายแต่สมัยตะกี้พวก บ้านนั้นยายนิงเบิดแล้วได้นี่ควายนี่ ควายกับเบิ่งกล้องกล้องกับเบิ่งควาย ควายบ้านเฮาเอิ้นว่าควาย กำลังเคี้ยวเอื้องเนาะพักผ่อนยามเที่ยง ควายเถิกใหญ่อยู่พุ่นตัวหนึ่ง ควายเถิกตู้เนาะพี่น้อง พุ่นควายเถิกตู้หลับตาซึมๆอยู่ เดินเฮือนเรากว้างอหลีเนาะอยู่แคมป์ทุ่งนานี่ เอ้ยนาตาลีหมากได้ในควายทึกใหญ่ เบ้อนาตาลี เอ้ยหมากแล้วเนอกควายทึกใหญ่
โอ้บ่ายสองครับคลิปชาไหลสดเขาหนักกันครับที่ไหลสด
เห็ดหยังกันเนาะ
เออมันนี่นะ
อันนี้กับบาวบอยเนาะมาเล่นน้ำลาว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอันนี้ซ่องงานนี่นะบ่
ไปด
สาวนิงบ้านนา
ี
ฮะ
ส่องสาวนิงบ้านนา
สาวหนิงบ้านนา
สาวนิงบ้านนา
ภาษาไทยนะ
อยู่บ้านเจพอลล่านะบ่
โดย
อืม
อ้าไก่จิกชม
เอาเร็ว ไก่กินมะข้อ
ไว้ มัดไว้มัดไว้มัดไว้
คือว่าบ้านนา คือบอกว่าบ้านแคมของ
<laughs> จังวะตอนตัง
คนสายผ่าคะแนนเห็ดอ่าคือยูดอนเฮามัก
ผู้ว่าชาวนิ่งเข้มโคงเนาะ
นั่นนั่นบ่
โซยูดอนนี่เฮา
เปลี่ยนก็ได้บ่
ก็ได้
เออมันเปลี่ยนไปได้มันคือ
เหมาะนั่นเลย
พวกดอนก็เหมาะในการเห็ดขีดเห็ดอะไรนะวิธี
เอาวิตามินวิตามินหน้าลายโคตรหน้า
อืม เดินเฮือนเพิ่นกวงกวงเฮือนบ่บอยนะ
นี่พวก
เขาเขายังไม่ได้
ห่มไม้กะลายเนาะเอ้ยห่มไม้ใหญ่ๆเย็นๆเพิ่นน่ะเฮือนเพิ่นหลังบักใหญ่เพิ่นกำลังทำกับข้าวกับน้ำอยู่
เออว่าคือพวกที่ดอนฟัง เห็ดก่อนถึงเอกลักษณ์ก่อน
บางวันก้ำกลืน
ฟังเสียงสาวสุปนีร้องเพลงพี่น้อง
เห็นพระเอกนั้นเพิ่นขี่รถผ่านความรู้สึกเยือกเย็นสถาน น้ำตาไหลผ่านหาดสอดหัวใจ
มวนค่ะ
สถานะหมอ
เออนี่แล้ววันตัวนี้แหละถอดตัวนี้
ลำมัน
อืมอ๋อ
ก็พอ สำนี
เป็นทดสอบ
ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตินแต่เขิบไปยืมเกิบหมูใส่ ใต้หานคือมองอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปเยี่ยมส่งแฟน
ม่วนม่วนม่วน
อย่าลืมใจเด้
สวดค่ะ
อ เมื่อเมื่อไรสดจังฟังอีกเต็มเต็มเพลงเกิน
สวดเด้
โดย
ไว้ยันบ่หัวเพลงยัง
แม่น
แม่นแท้พ่อซิมี่อัดแผ่นเสียงแบบเนาะพ่อซิมี่อันนั้นเนาะเฮ้ยเนาะ
อัน อัดแบบใด
คือไปแต่บ่อัดแผ่นแล้วบ่ตอนนั้น
อัดแล้ว
อัดอยู่ไสนะ
ออกอันอัลบั้มเลย
อืม
แล้วก็ได้อัลบั้มแล้ว
เจ๊จอยยอตำบักหุ่งมาแล้ว
ได้จักเดือนอะไรเนี่ย
โอ้แต่แต่อาทิตย์ หลายปีแล้ว
ว่าเธอเสียงลูกดังเออ
หลายปีที่ว่ากับมัน
แต่สองพันเออ
เดี๋ยวสมมาคอกอะมี
บ่มีผู้สนับสนุน
นั่นที่กันชมโคก
สิบห้าโวน
ลาวเขาแบบว่ามันน้อยเนาะวงการ
จ้าถ้าจอยทำงานเป็นอะไรมาเรียกกระบุตาเรา
เห็ดปล่อยอยู่
เพลง
<laughs> ไปท่วงแต่กระบอกตาแล้วนั่นแหละ
งานขี้ตาเรา
อืม
วงการเพลงมันน้อยมันยังน้อยอยู่
เอาเห็ดออกมาเป็น ในห้องใจ
มาหน่ะแม่แมงวัน
เสียงเรา
คุณพี่แล้ว
เสียงเราดีเนาะเอ้ย
แมงวันต้มแล้ว
อยากลองอยู่หัก
ใส่เพิ่นเลยเว้ย
หึ
เออสิอยู่ล้างกล้องเด้อ
ใส่เพิ่นเลย
แมงวันก็
อ๋อลองไปล้างกล้อง
แขกบ่ได้รับเชิญ
มีผ้าเข่า
ลอง
ให้
บอบอย
ไปอยู่หน้า
ฮักเจ้า
ต้อนรับพี่น้องมาบ้าน
กล้อง เอา
เอาดู
เพิ่น
อืม
โอเคโอเคนะ
น้อยๆหนึ่ง
เฮ้ยจักหน้อยหนึ่งด้วย
อ้ายฮักเจ้า
เชิดๆนะคะ
เออลองเบิ่ง
อีหลี
ใช่
ดู
นั่นเด้
ลีลาวดี
บ่าวบอยลองแล้วบัดนี้
เจ้าฮักอ้ายบ่
ซูมเข้าไปเอื้อยนาตาลี
ก็แม่ นละเนาะท่านน้องบ่ฮัก คงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนสันสูง
นี่
เปรียบดังนกยูง
โอ้ดูดิ
อย่าแซวไหม
อ๋อคืออะไร
อุตส่าห์ได้ว่าตาทาง
เจ้าสาเรียวตาอย่าเว้า
ไก่กินซะแล้วเนาะ เมาแต่อันนี้นะ
แบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
แนมน้ำ
คันเว้าจังสัน
ไล่แมงวันเลยเด้อ
เออเออ
ก็ให้ยืนยัน
ม่วน
ได้บ่น้อนาง
ให้ลีลาวดี
เอ้า
ม่วนม่วน
เฮ็ดหยัง
ได้ผู้ท่อนเด้
เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ฟัง แน่
หอมแก้มอายได้บ่
จะอายคนนอกไผสิกล้าปราณนั้น ปราณนั้น
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน แค่อายให้หอม ยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เขิน
สวดสวดค่ะ
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะขออนุญาตเด้
เอาเอาน้อยหนึ่งเอาน้อยหนึ่ง
อ
แมงวันในคนนี้เด้อ
โดยสอบซ้อมไว้
สาวเวียงกับอ่า
ค่ะค่ะค่ะ
บ่าวเบียร์
เราเบียร์
พี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะชวนชวด
เพิ่นห้องม่วนเนาะเสียงเพิ่น
ต้องอ่านเนื้อลืมเนื้อ
อืมแมนพอ
แต่ว่าทำนอง
อืม
หอมปากหอมคอพี่น้อง
อะได้อยู่
ทีมงานเรามีแต่หนักเพาะ
จ้า ถ้าว่าอยากเบิ่งก็ไว้
ครูบ่แม่น
พอกันไล่สุดเนาะพี่น้องอยู่
แบบ
ค่ะ
คุณพี่เพิ่นร้องเสียงดีหั่นนะเฮาเฮา
เมื่อไรจะได้
ทำนองนะเฮานะทำนองนะเฮาได้อยู่
เขิน
เขา
ค่ะ
แต่ว่า
เห็นเป็นร่องผ่านคลิปแต่ละเพลงนะครับว่าเอ้าเ
เนื้อร้องเขาที่เขาจำบ่ได้
ถ้าทานทีมงานได้สุดยอด
สียงเราดีเด้อ
ต้องกินตามหุ่
เลย
โถยนะ
งเพชรที่ได้ลองเสียงดู
แม่นแบบต้องอ่านเนื้อบ่เป็นหยังดอก
เสียงว่าโทนคีย์เราพอดีเป๊ะร้องเพลง
เอา
แล้วลองเสียง
ตกใจเดี๋ยวว่าไก่มากินเลย
ม่วน
เอาไว้พอกันมื้อหน้า
คืออยู่พุ่นนะบ่
มือ
เออ
คลิปหน้าด้วยจ้า
หนาโดย
เร
ท่านผู้
โดยโดย
วตาลาหัก
ชมจ้าสำบายดี
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้อ ฝากค่ะเบิ่ง
โดย
กะซิมีหน้าไม่ไหวนี่แหละ
มากันเกินให้ฟังซะก่อน
โดย
แม่น
ครับ
ประกาศให้ก็เตรียมเพลง
ฝากเอฟ ซีเจ สายแดกเด้อ
โดยฝากในเด้อ
ถ้าขามาเบิ่งช่องบ่าวฟังลาวเดี๋ยวเฮาสิไลฟ์สด
โดยสำบายดีพอกันคลิปหน้ามื้อหน้า
โดย แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องสาวซูเปอร์นี Channel แล้วก็
นี่นะต้องภาษาไทยบ่
ซูเปอร์นี โดย ซูเปอร์นีซีแกล Official สองช่องเด้อจ้าพี่น้องเด้อฝากฝากเอฟ
โอ้
ซี คุณพี่ในเด้
เรียนค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบ
อ
โดย
คลิปนี้ก่อนนะคะ
สองสองคุณนะ ผ่านไปสองแล้ว
คลิปหน้าก็คือว่า
โดย
โอ
อาหาร
้
พบกันใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้จบคลิปนี้จะได้จะ
แต่ยังบ่ทันได้เงินดอก
แต่ยังบ่ได้เงิน
ฝากไลค์ฝากแชร์
ที่สองเขาก็หอบคีย์บอร์ดแล่นแล้วเขาก็
เรื่องนักห้องน่ะเล่าสีเบิ้งแล้วก็สิพิจารณา
เปิดแดนให้เขาสมือนี่หากินง่ายอยู่ เพราะว่าคนมันก็นิยม
ได้คนแล้ว
ถ้าเปิดคลิปบอก
มันเพลงแดน
อืมสบายดีพี่น้อง
อืม
แล้วก็
<laughs>
เฮาก็ไปเปิด
เปิด
ขอย
ที่ยูทูบ
แค่เยอะ
สิมาจบคลิปบ่ขอยสิมาจบคลิป
ซื้อ
จบคลิปบ่
อืม
กินข้าวมะ
มาเฮือนบ่บอยเพิ่นก็เลี้ยงดีพี่น้องน้ำตก
กินมะโคนะจ้า
อืม
หมูตำมะฮุงแซ่บแซ่บ
ตำหูย่านนี่เกือบบ่ได้กิน
อ่ะ
แซ่บแซ่บ
เกือบความ เกือบความพี่น้องเลย
<laughs> เจนาตาลีอัน
ยัน
ลมผัก
กลั่นแกล้ง ลมผัดบ่
ด่าผู้ใหญ่นางก็มาหึมโลด
<laughs>
กินยังทางนานากินสมบ่
กินสมกับพวกนี้นั่นลุ่มตำหง
<laughs> ตำมะฮุงนะแซ่บ
สดเอาสดเอา
ได้กินเข้าไปนะควันตัวตัวในท้องก่อนนะ
ลาบหมูกระแซบ
ไปลองเบิ่งสักก่อน
กินแล้วคนตัวตัวแล้วบ่
อืมแบบมันกระเพาะนะมันบ่อยากดีเนาะมันอยาก
เฮาสิลองสูตรอาหาร
แสดงว่ากระเพาะไม่ดี
ควัน
แต่รายได้ที่บ่ได้ก็
อืม
หักแซ่บได้ละตำนะ
สิให้ไปลองตลอดมันบ่ได้แล้ว
ต้องลองเบิ่งซะก่อนสิเว้าว่าจ้างจ้างเขา
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอาหารอาหารคือนอกเฮามันก็บ่ลอยคือในเมืองเนาะ
ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้
ใช่ว่าเกิดมันสิมีทุกมื้อ
คลิปต่อไปเนาะ บาย
มีแต่วัยรุ่น